พายเรือลอยลำมาตามชายคลองทิวทัศน์น่ามอง อยู่ริมสองฝั่ง สบตา สาวน้อยรอช่าง เธอสวยจังนั่งอยู่ริมฝั่งคลอง ลิงโลดเด็กๆกระโดดโลดเต้น โดดน้ำเล่นน้ำกระจายเป็นฟอง นั่นเรือแม่ค้านี่เรือหาปลาหน้ามอง พวกนี้ไม่อยากจ้องสงสัยท้องไม่ดี น้ำใส ไหลกระเซ็น เป็นละลอกนกผูกเคล้ายาวหยอกมันจูจี ผลหมากรากไม้ ล้วนมากมีทุกสิ่งที่ได้ชม สุขสม ใจ ชมความงามมาตามชายคลองคนนี้น่ามองเสียนี่ก็ไร ผิวขาวยิ้มช่างบาดใจ หล่อนไม่ใช่ใครเธอเป็นเทพี ชายคลอง น้ำใส ไหลกระเซ็น เป็นละลอกนกผูกเคล้ายาวหยอกมันจูจี ผลหมากรากไม้ล้วนมากมีทุกสิ่งที่ได้ชม สุขสม ใจ ชมความงามมาตามชายคลองคนนี้น่ามองเสียนี่ก็ไร ผิวขาวยิ้มช่างบาดใจ หล่อนไม่ใช่ใครคงเป็นเทพี ชายคลอง